สวัสดีค่ะ สาม Chi Family ให้ความรู้แฝงความสนุกครบทุกรสสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันมาม่านะคะ เป็นคนที่แบบผิวผสมนะคะ ก็คือจะมีส่วนที่มันแล้วก็ส่วนที่แห้งนะคะ มาม่าเนี่ย เป็นครั้งแรกเลยที่มาม่าได้ทดลองใช้นะคะ น้ำมันนะคะทาหน้า Glow Organic นะคะ จากแบรนด์ Hohm Skin and Senses นะคะ เนี่ยพอมาม่าได้ทดลองใช้มา เจ็ด วันเต็มๆเลยมาม่าก็เออรู้สึกว่าผิวหน้านะคะ ดูใสขึ้น ดูมีออร่าขึ้นนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือหยดนะคะ นี่ หยดน้ำมันนะคะ ลงบนฝ่ามือนะคะ ประมาณ ห้า หยดนะคะ แล้วก็ทาลงบนใบหน้านะคะ วันละ สอง ครั้งค่ะ นี่นะคะ อืม ใบหน้าและลำคอเลยนะคะ มันก็จะแบบ ซึมเข้าใบหน้าอย่างรวดเร็วเลย อืม พอเราทาเสร็จนะคะ เราก็สามารถทา ครีมกันแดดแล้วก็ทารองพื้นได้เลยค่ะ ไปทากันเลยค่ะ แล้วก็จะมาทารองพื้นค่ะ พอทารองพื้นเสร็จนะคะ ก็จะดูว่าเนี่ยหน้ามันก็ไม่ได้มันไม่ได้เยิ้มอะไรนะคะ จากที่ทาน้ำมันทาหน้า Glow Organic จากหอมสกิน แอนด์ เซนเซสนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลยค่ะ อ่า และนี่นะคะก็คือ finish look นะคะ เห็นไหมคะว่าหน้าหมอมานะคะ ไม่มันไม่เยิ้มเลยนะคะ นี่นะคะ ทาน้ำมัน Glow Organic นะคะ จากหอมสกิน แอนด์ เซนเซสนะคะอืม เนี่ยหมอมาชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ยังทำให้หน้าดูใสกระจ่างใส แล้วก็ดูมีออร่าขึ้นด้วยค่ะหมอมาแนะนำเลยนะคะ นี่คุณภาพนะคะ เทียบเท่ากับเคาน์เตอร์แบรนด์เลยนะคะ แต่ว่าราคาสามารถจับต้องได้ค่ะ ต้องลองเลยค่ะ น้ำมันทาหน้า Glow Organic จากแบรนด์ Hohm Skin and Senses ค่ะ